สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ ทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยเนาะ วันนี้ก็มา แนะนำสูตรนะครับ สำหรับเลขบนนะครับ ก็จะรวมในคลิปเดียวเลยนะครับในคลิปเดียวสำหรับ สองตัวบนสามตัวบนนะครับ ก็จะรวมสูตรไว้ให้เลยนะคลิปนี้ เพราะว่าเวลาไม่มีก็จะรวมให้เลย เริ่มต้นจากสูตรเด่นบนจริงๆสูตรเด่นบน ก็มี หลายสูตรนะครับ ก็จะนำเสนอสูตรที่ เดิน สูตรสามตัวแล้วกันส่วนสูตรห้าตัวเนี่ย มีหลายสูตรแต่แอดยกมาแค่ห้าสูตร ส่วนสูตร เด่นบนสามตัวเนี่ย ก็จะยกมาประมาณ ห้าหก สูตรเนาะ แล้วก็สิบหน่วยบน ประมาณสี่สูตรนะแล้วก็ปักหลักสิบ หลักหน่วยอีกอย่างละสองสูตร เท่านั้นเองนะ ส่วนหลักร้อย แอดขอยกไว้ก่อน นะเอาสองตัวบนให้ได้แต่ ถ้า เด่นบนเข้ามาครบก็หลักร้อยมันก็มาในตัวอยู่แล้วเนาะอ่ะว่ากันไป มาดูกันเลยนะครับเด่นบนสูตรที่หนึ่ง ก็เดินลองย้อนหลังไปดูนะเดินยาวๆเหมือนกันสามตัวเนี่ย มาสามตัว หกแปดสาม สามสูตรเนี่ย ได้ตัวเลขตัวเดียวกันเลยนะหกแปดสาม สามหกแปด หกแปดสาม ทั้งทั้งที่คำนวณคนละอย่างนะ ก็เดินใกล้เคียงกันนะครับ ลองย้อนหลังไปดูนะครับสามตัวมาหนึ่งตัวหรือจะมาสองตัว เด่นบนสูตรแรก วิธีการคำนวณตามนี้เลยนะอันนี้ขีดอันนี้บวกกันหกครั้งนะ สิบล่าง นี่บวกหนึ่งคงที่ได้หกแปดสามสูตรที่สองบวกสองคงที่ ตามนี้เลยใครไม่ทันแคปหน้าจอเอาสามหกแปดสูตรที่สาม หกแปดสามบวกหนึ่งคงที่เหมือนกัน อ่าสูตรที่สี่เป็นสูตรคู่คี่นะเด่นบน เด่นบนคู่คี่สูตรแรก สูตรนี้ได้ศูนย์สี่แปดนะเดินยาวมากนะ บอกไว้ก่อน สูตรนี้ก็เป็นสูตรคู่คี่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตัวเลขไม่ชนกันเนี่ยจับคู่โต๊ะได้เลยนะ นี่ จะเป็นยังไงก็ลองติดตามกันดู ถ้าใครไม่อยากใช้หลายสูตรทีนี้มาถึงสิบหน่วยบนนะดูตรงนี้สิบหน่วยบน สามตัวมาตัวหรือสองตัว สี่หกสามใช่ไหม อ่า สูตรต่อมา เจ็ดเก้าสี่อ่า เจ็ดเก้าสี่ส่วนสูตรคู่คี่เนี่ย ทำคำนวณคนละอย่างก็ได้ตัวเลขตัวเดียวกันนะได้เก้าหนึ่งสาม หนึ่งสามเก้าเห็นไหม อันนี้บวกสี่คงที่นะ นี่ เอาเฉพาะสี่สูตรเนี้ยสิบหน่วยบนเนี่ย เฉพาะสี่สูตรเนี้ยจับคู่ ก็จะได้แค่ สี่คู่ ไปกลับด้วยนะสี่คู่ไปกลับก็จะเป็น สาม สี่เห็นไหม สาม สี่ สี่ สามนี่ อ่าแล้วก็ สาม เก้า เก้า สามอ่า แล้วก็ สี่ เก้า เก้า สี่นี่ นี่เห็นไหม สี่ เก้า เก้า สี่ แล้วก็ เก้า หก หก เก้าก็เท่านั้นเองนะ ทีนี้ เด่นบนอีกสูตรหนึ่งก็ ตรงนี้ พอมันมันไม่ กระดาษมันไม่พอก็เลย ย้ายมาตรงนี้ ส่วน ห้าตัวเนี่ย แอดไม่ได้ให้ดูสูตรนะแต่ว่าเดี๋ยวถ้า งวดหน้าหรือว่างถ้าสูตรเข้า ยังไงเดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนึงอันนี้คัดคัดเด่นนะ ก็ตัวเลข ที่น่าสนใจก็คือสามเก้าสี่กับแปดเก้าสี่ ส่วนสรุป เหลือ นอกเหนือจากนั้นเดี๋ยวมาดูกันช่วงท้ายๆนะครับ หลักสิบใช้สองสูตรนะ ชนอยู่ที่สอง หก แปด เก้า ศูนย์ อ่าสอง ห้า หก แปด เก้า ศูนย์แล้วก็แปด เก้า หนึ่ง สอง หก เจ็ดชนที่สอง หก แปด เก้านะสอง หก แปด เก้าชนสี่ตัวหลักหน่วยก็ชนสี่ตัวนะครับนี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้านี่นะศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หลักหน่วยสองสูตรก็เดินยาวๆเหมือนกันนะ ใช้แค่สองสูตรนี้ จับคู่ชุด ถ้าสิบหน่วยเราตรงๆมานะ ก็จะมีหลายคู่เหมือนกันนะ อ่า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง ห้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ หก ห้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า ส่วนตัวที่วงไว้ตรงนี้มาจากไหน ก็มาจากสิบหน่วย นะ สิบหน่วยถ้าสิบหน่วยไม่พลาดนี่ เขาจะชนอยู่ชุดเดียวเลยนะชนอยู่ชุดเดียว อ่า น่าสนใจมากเลย นะแต่ถ้าใครว่ามันมีความเสี่ยงชุดเดียวก็ลอง จับหาชุดในนี้เอา หาชุดในนี้เอานะ อันนี้คือสูตรปักหลักนะ สมมติว่าถ้าสูตรปักหลัก เขาพลาดนะครับสูตรใดสูตรหนึ่งล่ะ แล้วก็สูตรสิบหน่วยมาล่ะ ก็จะเป็นแนวทางนี้นะ สรุปก็คือ อันนี้จับเฉพาะสิบหน่วยบนนะ ก็ได้แค่สี่คู่ เก้าสี่สี่เก้า เก้าสามสามเก้า เก้า สามสี่สี่สาม แล้วเก้าหกหกเก้านี้แหละนะ แต่เมื่อสักครู่มันชนที่เก้าสี่ชุดเดียวนะมันมีความเสี่ยง ใครชอบแบบปักหลักหรือแบบสิบหน่วยบน ก็เลือกเอานะมีสองทางให้เลือกทีนี้ตัวที่ชน เมื่อสักครู่เป็นเก้าสี่ชุดเดียวแล้วก็ถ้าจับสามตัว เอาเลขเด่นมาจับชุด เอาชุด พวกนี้มาจับแล้วก็เลขเด่นมาจับ ก็จะได้แปะเก้าสี่นั่นแหละถ้าสูตรเลขเด่นไม่พลาดนะ สูตรเลขเด่น สิบเอ็ดสูตรนะ ถ้าสิบเอ็ดสูตรไม่พลาดก็จะแปะเก้าสี่แล้วก็สามเก้าสี่ อันนี้ถ้าเป็นเก้าสี่นะ แต่ถ้าเป็นเก้าหกก็จะเป็นแปะเก้าหก ศูนย์เก้าหกนะ อ่าถ้าเป็นเก้าสามก็จะเป็นศูนย์เก้าสาม แปดเก้าสาม ถ้าเป็นสี่สาม สามสี่ก็หนึ่งสี่สาม สองสี่สาม อันนี้อย่าลืม อย่าลืมกลับด้วยนะ อ่าพวกอ่าศูนย์เก้าสาม ศูนย์สามเก้าเนี่ยนะ อ่าเพียงแต่ว่าสูตรปักหลักเนี่ย มันตรงๆก็คือเก้าสี่ อ่าเก้าสี่ แต่ว่าสิบหน่วยเนี่ยมันกลับได้นะครับสิบหน่วยมันกลับได้แต่ถ้าปักหลักเขาเน้นที่เก้าสี่ ฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะ ก็พิจารณาครบถ้วนแล้วนะ ใครชอบชุดไหนนำไปใช้งาน มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดชุดตรงอ่าเจ็ด แปดชุดอ่าแปดชุดนะครับสำหรับสามตัวบน แต่ถ้าเป็นตรงๆก็จะเป็น แปดเก้าสี่ สามเก้าสี่ ให้ภาษีไป จริงๆแอดชอบแปดเก้าสี่มากกว่าเนาะ แต่ว่าอะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับตัวที่ไม่เน้นเนี่ยบางทีก็มาได้นะครับ มันก็ไม่ได้ต่างกันมาก อืม แต่ถ้าเป็น ชุดพวกนี้ไม่มาล่ะชอบชุดไหน ถ้ามาทางนี้นะปักหลักตรงๆนะ แอดก็จะชอบเป็น เนี่ยก็จะมีเก้าศูนย์อยู่เห็นไหม อ่าตัวนี้มันมีมันมีหกเก้าศูนย์ได้สามเก้าศูนย์ได้ อ่า อืม ไหม แล้วอีกชุดหนึ่ง อืม มันมี ถ้าเป็น หก หกมาอีกไหมล่ะหกศูนย์หกหนึ่งเนี่ย หรือหกสี่เนี่ยถ้าใครชอบเนาะเลขหกนะ แต่แอดก็ให้ภาษีไปทางเลขเก้ามากกว่านะ อ่าเอาเป็นว่าหกกับเก้าเนี่ย จะเป็นตัวไหนกับหัวกันแน่ หลักสิบนะ อันนี้ชอบ นะครับ หกกับเก้าเนี่ยอันไหนกับหัวหรือมาทั้งสองตัว <laughs> เป็นไปได้ เอาเพราะฉะนั้นก็ประมาณนี้นะครับคลิปจะยาวไปเนาะคลิปจะยาวไป ประมาณนี้นะครับ อ่า ขอท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ